สหกรณ์มีทั้งหมด 7 หรือ 8 ประเภทสำหรับคำถามนี้นะคะช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหลังจากปี 2562 ค่ะ ก็จะเจอบ่อยนะคะว่าสรุปแล้วสหกรณ์มี 7 หรือ 8 ประเภทกันแน่นะคะทำไมถึงหลังจากปี 62 เนื่องจากว่าพระราชบัญญัติสหกรณ์ในปีพ.ศ. 2562 ค่ะก็ได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเภทของสหกรณ์เข้ามาในมาตรา 33/1 ค่ะ โดยมาตรา 33/1 นะคะก็กำหนดว่าสหกรณ์ที่จะรับจดทะเบียนตามมาตรา 33 แบ่งประเภทได้ดังต่อไปนี้ 1. สหกรณ์การเกษตร 2. สหกรณ์ประมง 3. สหกรณ์นิคม 4. สหกรณ์ร้านค้า 5. สหกรณ์บริการ 6. สหกรณ์ออมทรัพย์ 7. สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยน และ 8. สหกรณ์อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง บางคนเห็นอย่างนี้แล้วก็เข้าใจว่าสหกรณ์มีทั้งหมด 8 ประเภทนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะ ปัจจุบันสหกรณ์มีทั้งหมด 7 ประเภทนะคะ โดยข้อ 8 เนี้ยที่กำหนดว่าสหกรณ์อื่นตามที่กำหนดในกระทรวง ก็เป็นการกำหนดกฎหมายนะคะที่เกิดว่าในอนาคตมีสหกรณ์ประเภทอื่นเพิ่มเข้ามานะคะก็สามารถที่จะออกกฎกระทรวงกำหนดประเภทของสหกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันยังไม่มีกฎกระทรวงกำหนดประเภทของสหกรณ์จึงมีทั้งหมด 7 ประเภทนะคะทีนี้นะคะหญิงก็จะให้เทคนิคในการจำประเภทสหกรณ์ให้สำหรับคนที่จะนำความรู้เรื่องประเภทของสหกรณ์ไปถ่ายทอดให้คนอื่นฟังนะคะหรือว่าคนที่จะสอบนะคะที่ต้องใช้ความรู้นี้นะคะบางคนบอกประเภทสหกรณ์เนี่ยจำยากจังหญิงก็มีทริคนะคะเล็กๆน้อยๆในการจำมาให้โดยสหกรณ์ประเภทที่ 1 ก็คือสหกรณ์การเกษตรใช่ไหมคะก็ให้จำว่าเกษตรค่ะสองพยางค์นะเกษตร 2 สหกรณ์นิคมนะคะ ก็จำสองพยางค์ก็คือนิคมค่ะ 3 สหกรณ์ประมง สหกรณ์ประมงก็เป็นประมงค่ะสองพยางค์ 4 สหกรณ์ออมทรัพย์ก็ให้จำว่าออมทรัพย์นะคะ 5 สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนะคะก็จำว่าเครดิตค่ะ 6 สหกรณ์บริการอันนี้พิเศษหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้คล้องจองกับ เครดิตใช่ไหมคะคำก่อนหน้านั้นก็ให้จำว่า service ค่ะเพราะว่าบริการภาษาอังกฤษก็คือ service ใช่ไหมคะอันนี้ให้จำเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะสหกรณ์บริการเป็น service แล้วก็ 7 สหกรณ์ร้านค้าก็จำว่าร้านค้าค่ะโอเคทีนี้เรามาแรปกันเลยค่ะ เกษตรนิคมประมงเกษตรนิคมประมงออมทรัพย์เครดิตเซอร์วิสร้านค้าเกษตรนิคมประมงเกษตรนิคมประมงออมทรัพย์เครดิตเซอร์วิสร้านค้า โอเคเป็นไงคะจำง่ายไหม เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าสหกรณ์ปัจจุบันมีทั้งหมด 7 ประเภทค่ะ